ค่ะวันนี้ยายจ๋าจะพามาผัดแหนงกะหล่ำนะคะ ที่ได้มาจากบ้านสวนพี่ปองเมื่อวานเนาะ ไปเก็บมาสนุกสนานนะคะ อืมใส่พริกกระเทียมผัดลงไปเลยจวดจวด เติมด้วยน้ำมันหอยนะคะ ง่ายๆเด้อแซ่บตามใจเจ้าของ รสดีนะคะใส่หลายแซ่บหลาย จ๋าขอตัดน้ำตาลนิดๆนะคะแค่นี้เลยเนาะ เรียบร้อยเมนูด่วนจานเดียว เดี๋ยวนะคะ ไว้ มาลุยกันเก็บแหนงกระหล่ำกันเลยนะคะ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปเอาถาดให้ใส่นะเด็ดไปก่อน
โอเคค่ะ ป๊าดเขามีแหนงกระหล่ำให้กินแล้วเนี่ยรู้ไหมว่าแหนงเนี่ยอร่อยกว่านะคะเนี่ย ดูสิ โอ้ยที่เขากว้างเนาะ ที่พี่ปองแกกว้างนะคะ ได้เยอะยายจ๋าเนี่ยจะค่อยๆนะคะผักชอย ผักชอยเนี่ยลองเอามาปลูกแล้วแต่ดินบ้านยายจ๋ามันเป็นสนามหญ้า มันเป็นสนามหญ้ามันก็เลยไม่งามพี่น้องจ๋า โอ้ยต้องเข้าด้านนู้น
นะอันนี้เหรอ
นู่นน่ะแหนงอ่ะ แหนงอย่างนั้นน่ะต้องกินเลยเพราะนั่นก็แก่แล้ว <laughs> ต้องกินเลยบังคับ <laughs>
แต่อร่อยนะพี่ชอบ
นั่นแหละได้ผัดแล้วนะเอาจานเดียวพอเก็บใหม่ๆ
อืม เหมือนไอเนี่ย อะไรนะเอ่อบ้านเราเรียกอะไรเอแคร์
เนี่ย
แขนงคะน้าหรืออะไรอะ
อุ้ย พี่น้องจ๋าแหนง อวบๆเลย
พี่น่ะ กินแต่ไอนี่นะฝรั่งเขากินหัวใช่ปะ
อือหือใช่
พี่น่ะกิน สั่งสั่งสามีเสร็จที่รัก ห้ามตัดต้นทิ้ง
ใช่ อร่อยกว่าด้วยซ้ำ
พอแล้ว
หนูพอแล้วนะคะจานนึงเอาแค่นี้ไปเก็บกินใหม่ๆเนี่ย
พอแล้วแพงเปลือง
นี่โอ้ยดีใจดีใจพี่น้องจ๋า
พอปะน่ะ พอไหมเล็มเล็มอีกหน่อยได้
พอได้ผัดจานแล้วลูกก็ไม่กินด้วยนี่ได้แหนงกะหล่ำนะคะ
อืม
เนาะอุ้ยรู้ไหมอ่ะการซื้อน่ะมันง่ายกว่าแต่ได้ใจอ่ะได้ความรู้สึกฟินกับสวนผักเนี่ยนี่คือความสุขเลยนะจริงๆ นะ
เรียกอะไรนะ ได้ฟิน ได้อารมณ์
ได้อารมณ์ได้ฟิน